นั่นนี่เพิ่นแหน่
อนุโมทนาครับ
อ่าอ่าไทยเทศบุญให้เพิ่นเนี่ย
โยมสุรัตน์นะครับร้อยตำรวจโทสุรัตน์นะครับ สมานสุรัตน์
นีให้ท่านได้ไปขยับรถท่านด้วยนะครับอาจจะ
สวยมากเลย
กีดขวางทางจราจรก็อาจจะเป็นได้
พี่น้องพามาเบิ่งหมอลำเด้อ พาเบิ่งหมอลำเนาะครับเนาะ อุ้ยสอนของกินพี่น้องหลายครับ
คนก็ไม่มีนะ
นี่ไง
ได้อยู่นะ
พี่น้องประถมบันเทิงศิลป์เด้อ โอ้ยมีให้อาหารกระต่ายด้วยทุกคนดูดิ
ไม่ซื้อเหอะ
เหมือนงานกาชาดเลยนี่งานกาชาดย่อมๆเลยนะ มาฟังลำมากินป่าอีฮื้อ โอ้ เปิดงานแล้วทุกคนสวยอยู่นะ โอ้สวยสวย
ในอีสาน แต่ค่ำคืนนี้เราขอเป็นหนึ่งในใจแฟนๆทุกๆท่าน ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครับกับพี่น้องเก้ากล่องณลานบุญตรงนี้วัดประสานสัทธากับงานฉลองอุโบสถ ค่ำคืนนี้ยังไงก็กราบขอบคุณความรักครับกราบขอบคุณทุกแรงใจ เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องทุกทุกท่าน จากหลายๆสถานที่มาร่วมบุญร่วมกุศลครับ ขอบคุณไปที่ท่านกำนันทีมงานท่านนายก ผู้ใหญ่ทุกทุกหมู่คณะกรรมการฝ่ายจัดงานทีมงานที่พี่เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของพื้นที่ และฝ่ายดูแลความสงบเรียบร้อยทุกหน่วยงาน กราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระมหาชัดชัยครับพระเดชพระคุณเจ้าว่าพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปภายในเขตทานลานบุญแห่งนี้ ให้โอกาสกับประถม บันเทิงศิลป์เป็นส่วนหนึ่งของบุญใหญ่ ฉลองอุโบสถ วัดประสานสถานณลานบุญตรงนี้ ขอบคุณเพจหนองบัวลำพูอัปเดต และเพจทุกเพจ ช่วยส่งข่าวพี่น้องสายบุญครับ ฤดูกาลนี้ทีมงานประถมบันเทิงศิลป์จากการสนับสนุนโดยบริษัทฮิมานีดีไลท์มีเดีย สื่อโฆษณาครบวงจรและกิจกรรมการตลาดทั่วประเทศ เอ็มร้อยห้าสิบไม่มีลิมิตชีวิตเราน้อย บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตรามาม่าและปุ๋ยตรากาตับ นี่คือผู้ให้การสนับสนุนหลัก ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับที่ชมไลฟ์สดในเพจหมอลำประถมบันเทิงศิลป์ครับและเพจต่างๆทางบ้านรวมทั้งเพจหนองบัวลำพูอัปเดตด้วยให้มีความสุขไปพร้อมๆกับพี่น้องเก่าก่อยหน้ากลางหนองบัวลำพูค่ำคืนนี้ครับ
ขอบคุณรางวัลน้ำใจค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้า
ขยับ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 เข้ามาสิกระแซะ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 เข้ามาสิ
พี่จ๋าจะมาคุณต้องใส่น้องพบชายมันเป็นพี่เบิร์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 นจะน่าสืบเสือลายบ่เศร้าใส่น้องเป่าหักอยู่เด้ชายใส่น้องเป่าหักอยู่เด้ชายเป็นสีละลายอยากฟันหักแท้ แท้หัวใจ
ไปกันต่อกับสาวน้อยไว้ใส่ ของหนูดีพัชราวลัยชื่อหนูด้วยอาแตนตอดปีอ่ะ
สวัสดีค่ะ แดนเซอร์กรี๊ดดังๆหน่อยแล้ว ส่งประคานมันเดินบ่ไกล หน้าบ่ขาวมันบ่มันใจ
แต่สกิตา กอไก่เอกเก้าผล เมรันมาถึงแล้วจ้าพี่น้องหนองบัวเอาพร้อมที่จะลั่นแล้วสาวๆ
ใจมามาหลายคักหลายแน่แท้
หมอลำฟรี
ไม่หยัง บ่พี่น้องนะมาหลายคักหลายแน่แต่กันซื้อบัตรนี่บ่หนักมันยังมาค่อยเสียก ไปเอาเงินน้ำเพิ่น เออบ่ได้ด่าได้คันบ่เสียกูขายหน้ามาลงคักๆบักหาทางทอง
บ่ได้ด่าเบาสู่ฟัง กำลังเบาอยู่จะห้องใส่กันเสียสมาธิ
เออไป
ไม่มีเวลาคุยพี่เดี๋ยวผมต้องเล่น
เออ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 
เนาะเข้าใจนะ
จ้า นางถ่าจะเข้าเด้อคันบ่มีเวียกไปลอยน้ำเดี๋ยวจะเข้า โอ้ป้าด
นี่หยัง
มาอยู่สูงแท้
โอ้ยก็สูงละน้องอุโบสถงามคืออย่างหลอดไฟ
มันบ่แม่นอุโบสถ
อีหยัง
พระ
มันแค่เจ้าท่วงหมอ
โอ้ยอยู่สูงคักสูงแน่หรออ้างตายแต่ว่าวัดกับของเนาะมือ อ่ะอ่ะเอาขอเสียงพระหน่อยเร็ว เออเพื่อนกสิว่าเจริญพรตัว
ลุย
อะ
อีบาป
โอ้ยสิมาบาปจังไหนหยอกพระเด่นซื่อๆบ่ให้หยอกมืออื่นบ่ให้ไปบิณฑบาตในบ้านแล้ว
มันบ่เป็นเจ้าหยอก
ตี้ตี้
โอ้ยกราบนมัสการเพิ่น
เออกราบนมัสการเด้อผู้ขานักเทศเสียงท่องสามปอเก่าตัวนี้
อย่าเล่น
เออ
พอแล้วดึกแล้ว
เออเดือกันเลยเนาะเออดีอกดีใจมาหาพี่หาน้องแถวหน้ากลางแถวหน้ากลางเขาบ่ค่อยได้มาตัวดีด
เอาเขาคือบ่ได้มา
ไอ้เพิ่นบ่จ้าง
เขากับบ่ค่อยวาง
เออเฮากับบ่ค่อยบ้างคือ
ขอให้ไฟทองจงเจริญใจโยใจโย พี่เอาขอเสียงหน่อย
คือว่าบ่มีขี้เรา
สิมาขอหลายคักหลายเนี่ย
โอ้
ไม่หยังอีก
พ่อใบเข่าเลยตัวนี้
อีหยังอีกล่ะ
หาทางท้องมึงมันมักตูมสุกได้หนนะ หลวงพ่อน่ะผู้ที่จ่ายเงินสูหนนะ
บอกว่าพิจารณา
ข่อยบอกจักเทียแล้วว่างานข่อยได้ห้ามกินเหล้าเมายาข่อยบ่มักตั้งแต่ข่อยกับบ่กินเหล้าจักเทียจะมาคนนักไปทั้งเบียร์พุ่น
โอ้ยกินเราก็ไม่ได้ไม่กินงานเจ้าหรอก
เอาเบิดไปกินงานข่อยจะไปเมามาแต่ทางไหน
โอ้ยเมามาแต่บุญเลยแต่ร้านโต๊ะจีนเขาบุญเลย
โอ้แสดงว่า เราถือเราเชื่อนไปหลายหมอง
เออมันช่วงปีใหม่ที่ไหนบัว
แม่ผู้รักผู้ใหญ่เนาะผู้นำเนาะ
ไปไปมาเราก็หนีหนีหนีไปหาวงอื่นจะมาปวดเปลี่ยนอยู่งานข่อย
เมื่อกี้
บ่แม่นจังซั่นหนีไปบ่ได้
เป็นยัง
ประเพณีไทยบ้านเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานมันก็ต้องมีการร่วมกัน
เออ โมทนาบุญ ลุยเจ้ากับบ่คิดบ่อ่าน
ขอโทษเด้อพอต่อ
เพิ่นเอิ้นเพาะบุญเพาะบุญ
เออห้องบุญ
เออร่วมกันมาสามคนบุญเด้อ
นั่งเรือไฟไหลไปตามธารา จังเทวันฟ้า มาลงแอบแปะ แสงสีสบายส่องอภัยดังแก้วไพฑูรย์เสพฉลองปักบุญให้คำให้พูดคู่ส
ชอบนัด
สวัสดีค่ะ ชอบมาชอบมารูปร่างหน้าตาแบบนี้ค่ะเลยที่ชอบมาชอบมา
อ่านชื่อนะครับอ่าไป เออ
สิบ่ได้แต่เบิ่งสู้รถ
อันดับ แรกคือ ไม้กวาดครั
เอาไปจังไหนล่ะ
บ อ่าสองเอ้ยกวาด กวาดเยี่ยมเลยมาแล้วก็กินบิ๊กโคล่าไปจักขวดหนึ่งเนาะ แล้วก็เอา กระบอกใส่แก้วน้ำอีกหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ